สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านพี่น้องชาวเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผมสมานธรรมตะคุครับ ในช่วงของรัฐวัฒน์จัดเต็มนะครับ วันนี้เรา เราตามมา คุยกับพี่น้องเกษตรกร ซึ่งจริง ๆ คนเนี้ย น่าน่าจะรู้จักแล้ว แล้วก็ดังไปแล้วนะครับ จากจากคลิปข้าวโพด
จ้ะ
นะ แต่วันนี้เราเผอิญวันนั้นมีโอกาสได้มาเที่ยวแล้ว พอดีทางเจ้าของแปลงบอกว่าเหลือจะขีดข้าวโพดแล้วก็ มาขีดใส่ต้น
มะม่วง
มะม่วง เดี๋ยวเราจะหลังจากสัมภาษณ์คุยแล้วเราจะถ่ายเอามะม่วงให้ดู ปรากฏว่าเหลือเอาย้อนกลับไปข้าวโพดนิดนึงเป็นไง ปัจจุบันข้าวโพด
ฝักใหญ่ยาว
ใหญ่ยาวมาก
จ้ะ
ต้นนึงประมาณกี่เริ่มประมาณกี่ฝัก
สอง
สองฝัก
จ้ะ
แล้วเต็มไหมทั้งสองฝักนี้เต็มไหม
เต็ม
เต็มเลยนะ
จ้ะ
ไม่
สุดเลยอ่ะ
สุดเลย สุดเลยแล้วก็บอกใบเขียวตั้งตลอด
ใช่ใบเขียวตั้งมองเห็นแต่ฝัก
เดี๋ยวก็ เออ แล้วก็หลังจากนั้นเราคิดว่าเรา ใกล้ๆจะเก็บเกี่ยวเนาะเราก็จะไปถ่ายให้พี่น้องเกษตรกรได้ดู
ใช่
วันนี้เราจะมาคุยเรื่องมะม่วง คือสนใจนิดนึงว่าเหลือจากเห็นบอกว่าเหลือจากขีดข้าวโพดนั่นแหละ
ใช่
แล้วก็มาพ่นใส่มะม่วงเป็นไงเป็นไง เดี๋ยวเราเอาภาพทีหลัง
ไม่มีลูกร่วงเลยอ่ะ
ไม่มีลูกร่วงเลยติดติด
จ้ะติดทุกลูกอ่ะ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นภาพเนาะแล้วสิ่งหนึ่งที่เห็นเนี่ยก็คือว่า ปกติมะม่วงทั่วไปฤดูกาลเนี้ยฝนมันจะต้องตกต้นปีเพราะเอิญฝนไม่ตกเขาเรียกว่าฝนตกชะ
ใช่
ดอกมะม่วง
ดอกมะม่วง
แต่พอฝนไม่ตกแล้วมันจะเกิดอะไรนะดำ
ดำ
แล้วร่วง แต่ต้นเนี้ยที่ฉีดไปเนี่ย
ใช่ ไม่มีร่วงเลย
ไม่มีร่วงไม่มีดำแล้วแล้วก็ติด แล้วก็ติดเขาเรียกอะไรนะติดช่อเยอะด้วย
จอยเยอะ
แล้วก็บางบางช่อ เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ บางช่อนี่ ที่ที่มันออกลูกออกผลแล้วเนาะ
จ้ะ
โอ้โห มันติดแบบ
ทุกขนน่ะ <laughs> ไม่มีร่วง
ทุกทุก ทุกทุกทุกเพราะว่าในตัวของตัวราชินีเนี่ย มันมีเรื่องของทำให้ขั้วเหนียว มีสารเร่งเต่ง มีสารจับใบโอ้โหเยอะแยะมากมายต้องต้องพี่น้องทดลองใช้
ใช่
นะครับ ตั้งแต่ใช้กับอะไรบ้างนอกอ่ามะม่วงนี่ฉีดเล่นๆแหละแต่ได้ผลนะครับ ก็จะ มีอะไรมีข้าวโพด
ข้าวโพดมะม่วง
อืมแล้วพี่น้องเกษตรกรเราที่มีญาติพี่น้องเอาไปใช้กับอะไรอีกบ้าง
ก็มีข้าว
ข้าว
จ้ะ
แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกไหมตอนนี้
บวบ
บวบ
บวบอยู่หลัง
บวบอยู่ด้านหลัง
จ้ะ
ผลผลเป็นยังไงบ้าง
ผลแบบ ยาวอ่ะ
ยาวยาว
จ้ะ อวบ
ในฐานะผู้ใช้ต้องบอกว่าเพิ่งใช้เนาะเพิ่งใช้ทีนี้
จ้ะเพิ่งใช้
เพิ่งใช้ ในความรู้สึกที่ใช้กับพืชตัวเองเลย เอาหลักๆก็คือข้าวโพดกับ กับมะม่วงเนี่ย ความรู้สึกเป็นไง กับกับไอตัวราชินี วี เค ของเราเนี่ย
อ๋อดี
ดีดี
จ้ะ
แล้วความประหยัดความประหยัดเป็นไงบ้าง
ให้ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเยอะอะปุ๋ยแบบพวกปุ๋ยยูเรียปุ๋ยสูตรอะไรเนี่ย
อืม อ่าปกติไร่นึงเนี่ยใช้ปุ๋ยปีนึงก็ประมาณกี่ลูกครับ ในข้าวโพดเอากี่รอบ
ข้าวโพดก็สามสามลูกแหละ
สามลูกต่อไร่เนาะ
ต่อไร่นะจ้ะ
ก็เฉลี่ยลูกแล้วประมาณพันได้ไหม
ได้ตอนนี้ได้แต่เมื่อก่อนเราเกือบสองพันเนาะ
พันหนึ่ง เมื่อก่อนสองพันเอาตอนนี้ลดแล้วลดแล้ว
พันพันกว่าบาท
เหลือประมาณพันนึงแสดงว่ารอบนึงของข้าวโพดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสามพัน
สามพันจ้ะ
แต่ไปใช้อีเนี่ย
รอบนึงก็ประมาณพันกว่าบาทตั้งแต่ใช้ยามา
พันก็เหลือเหลือรอบละ
จ้ะ เหมือนครึ่งนึงอ่ะ
หายหมายความว่าต้นทุนน่ะ
หาย ประหยัดทดต้นทุนปุ๋ยไปครึ่งนึง
หายไป แล้วก็ไอ้นี่ดีด้วย
จ้ะ ใช่ยา
สรุปแล้วก็ก็ถือว่าประหยัดเนาะเดี๋ยวเรามาดูผลนะครับก็วันนี้อยากจะแนะนำพี่น้องเกษตรกรที่ชมรายการเราอยู่เป็นยังไงบ้างว่าเฮ้ยแนะนำให้เขามาใช้ที่ว่ามันเป็นยังไง
จ้ะ ใช่ อืม
ลองลองแนะนำสักหน่อยได้ไหมครับเป็นตัวแทนเราด้วยตอนนี้
ก็อยากให้เกษตรกร ไอหันมาใช้ยาแทนปุ๋ยปุ๋ยน้ำ
อืม อืมอืม เป็นปุ๋ยน้ำ
เป็นมันเป็นปุ๋ยน้ำไง
แทนแทนปุ๋ยเม็ด
แทนปุ๋ยเม็ด
อืม
เพราะเพราะว่ามันจะได้ลดต้นทุนการ
ใช่ใช่แล้วขวดนึงไม่แพงขวดนึงเนี่ยอ่าเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
ขวด ขวดหนึ่งเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
พันซีซี
พันซีซี
แล้วตอนนี้มีขายกับตัวแทนจะไม่มีขายร้านค้านะ
จ้ะมีขายกับตัวแทนเบอร์เบอร์
เออ ที่นี่ที่นี่ก็เดี๋ยวจะบอกเบอร์คุณเขียวบอกอีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
อืม
สองแปดสาม
สองแปดสาม
แปดหกเจ็ดหนึ่ง
ตอนนี้อยู่ที่บ้าน
ติดต่อได้ตลอด
อ่าติดต่อได้ก่อนโทรมาเลยเนาะ
จ้ะ โทรมาเลยจ้ะ
ส่งฟรีทั่วประเทศ
ส่งฟรีทั่วประเทศจ้ะ
เออขวดนึงนี่กับข้าวโพดตอนนี้ทำข้าวโพดกี่ไร่ที่ทำอยู่
ตอนนี้ทำหกไร่
หกไร่หมดขวดไปยังเนี่ย
ยัง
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 ประมาณสักครึ่งขวดได้ไหม
จ้ะประมาณนั้นเนี่ยจ้ะ
ฉีดฉีดประมาณรอบสองรอบเองเนาะแล้วผลผลิตเดี๋ยวจะติดตามกัน
ใช่ใช่สองรอบ จ้ะได้ผลผลิต
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณเขียวแล้วก็พี่น้องเกษตรกรนะครับสนใจติดต่ออยู่นะครับเป็นยังไงบ้างครับของ ราชินี วี เค เยี่ยมไหมครับ
เยี่ยม
ราชินี วี เค เยี่ยม
เยี่ยม
เราคงต้องล่ำลาไปก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับคุณเขียวครับสวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะ
ช่อมะม่วง มันเกิดเกือบทุกยอดเนาะ
จ้ะทุกยอดพี่
มันเกิดเกือบทุกยอดเลยแล้วก็เนี่ยบางอันก็เริ่มแตกลูกแล้ว
อันนี้ช่อใหม่ที่ฉีดหวานใช่ไหม
ติดอยู่แล้ว